สวัสดีค่ะ ดิฉันนายกสมาคมสตรีมหาพฤฒารามในพระบรมราชินูปถัมภ์เมื่อวันที่ 28 เมษายน พ.ศ. 2562 ดิฉันได้รับ การเลือกตั้งเป็นนายกสมาคมในวันนั้น จนวันนี้ดิฉัน ทำงานมา 1 ปีแล้วค่ะ ครบ 1 ปีแล้ว ปกติแล้วระเบียบข้อบังคับของ สมาคมจะต้องมีการจัดให้ มีการประชุมใหญ่เกิดขึ้นทุกๆเมษายน แต่ปีนี้เราพบวิกฤตโควิด สถานการณ์นี้จึงทำให้เราจัดประชุมไม่ได้ เนื่องจากนโยบายของรัฐบาล ไม่ให้ประชุมหมู่มาก เนื่องจากจะมีการโอกาสแพร่เชื้อขึ้นได้ เดียนเล็งเห็นถึงการที่เราจะต้องเจอ เชื้อโรคอันร้ายนี้ต่อสุขภาพของคณะกรรมการและสมาชิก ยันจึงงดการประชุมและเลื่อนการประชุมออกไปจนกว่าสถานการณ์โควิด จะพ้นไป จากจะเล่าบรรยากาศที่ดิฉันได้เป็นนายกในวันนั้น ยันตั้งใจและมุ่งมั่นปณิธานว่า จะทำอย่างไร ให้เกิดความรักความสามัคคีกัน และมีเกียรติภูมิกลับมาสู่โรงเรียนเรา นั่นคือโจทย์ที่ฉันตั้งมั่นและตั้งใจที่จะทำ สำหรับการเร่งอันแรกที่ฉันจะทำก็คือ 6 ภาคีหรือ 6 องค์กรของโรงเรียนที่มีความเกี่ยวข้องกับโรงเรียนทั้งสิ้น เราจะทำประโยชน์เพื่อกับโรงเรียนและกับนักเรียนโดยแท้ แล้ววันนั้นเดียนได้ทำแล้ว จน 1 ปีมานี่ เรา 6 ภาคีรวมกันเป็นหนึ่งเดียว จะทำอะไรเราจะไปพร้อมๆกัน มีหนึ่งจิตใจอันเดียวกัน และทำไปด้วยกันเพื่อสิ่งเดียวคือรักโรงเรียน อันที่ 2 ในเชิงรุกก็คือประชาสัมพันธ์ว่าทุกๆทางช่องทางไหนที่มีทำให้สถาบันของเราหรือสมาคมของเรามีชื่อเสียงอันโด่งดังและเกียรติก้องต่อไปทำสิ่งที่ฉันทำต่อไปก็คืออะไร การเพิ่มสมาชิกค่ะ เรียนตั้งใจว่าไตรมาสแรกเรียนจะเพิ่มสมาชิกให้ได้ 1,000 คน เราก่อตั้งโรงเรียนมาเกือบทศวรรษแล้วนะคะ ปีนี้เป็นปีที่ 102 แต่เรามีสมาชิกเพียง100 กว่าคน เราตั้งหน้าตั้งตาหาสมาชิกกันจนวันนี้ อย่างน้อยเรียนก็ประสบความสำเร็จในการหาสมาชิกถึง 600 กว่าท่านแล้ว จะเป็นทั้งตลอดชีพหรือจะเป็นตลอดแค่ 1 ปี ก็ยัง เกิดความรักในพี่น้อง เรียนทำต่อค่ะ ตั้งใจว่าปลายปีนี้จะจัดการสานสัมพันธ์อย่างไรให้พี่น้องกลับมาเจอกันก็คือการจัดคืนสู่เหย้า หรือการเลี้ยงรุ่นนั่นเอง เพื่อพี่น้องจะได้มาสานสัมพันธ์อันดีต่อกัน แต่เมื่อพบ สถานการณ์โควิดครั้งนี้ทำให้ฉันต้องช็อตและ drop ลง แต่ฟ้าก็ยังมีตา คณะกรรมการในเรื่องประชาสัมพันธ์คิดการตลาดคิด เกิดมุมสร้างสรรค์อันไวและฉับพลันก็คือ ทางออนไลน์ การตลาดก็คือตลาดนัดเด็กมพเกิดขึ้น เดียนภูมิใจมากที่นับตั้งแต่วันที่ 15 เมษายน พศ 2563 จนถึงวันนี้ เรามีสมาชิกเพิ่มขึ้นมา 6,000 กว่าคน สิ่งที่ฉันตรงเป้าหมายและสอดคล้องไปกับการหาสมาชิกเพิ่ม เพราะคนที่เข้ามาอย่างน้อยเข้ามาช็อปเข้ามาซื้อเข้ามาอุดหนุนกันเป็นพี่น้องมพ เราจึงเรียกว่าตลาดนัดเด็กมพ วันนี้เป็นความภาคภูมิใจที่เราทำผลงานที่เราจะทำต่อไปเป็นการสร้างสรรค์ สิ่งที่ฉันมุ่งมั่นมากๆก็คือ การสร้างเกียรติภูมิให้กับโรงเรียน วันนี้ขอกำลังใจนะคะ ขอกำลังใจทุกๆคนที่เป็นพี่น้องชาวมพ กลับมาโรงเรียนกลับมารักโรงเรียน โรงเรียนของเราคือ โรงเรียนสตรีมหาพฤฒารามในพระบรมราชินูปถัมภ์ขอเป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน สร้างเกียรติภูมินี้ให้แก่โรงเรียนนะคะ ขอบคุณค่ะ